สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอ เนื้อหาส่วนเสริม และข้อมูลเพิ่มเติม ที่มีอยู่ในนิยายนะครับ แต่ในอนิเมะไม่มีของเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นที่หนึ่ง part ที่หนึ่ง อี พี ที่สามกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมจะหยิบยกเนื้อหาตรงไหนที่น่าสนใจ ตรงไหนที่ไม่อยู่ในนิยาย แต่อนิเมะไม่มี จะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟัง แต่ก็ต้องแนะนำคุณผู้ชมว่าควรไปดู อี พี ที่สามมาให้เรียบร้อยเสียก่อน เพื่อจะเพิ่มอรรถรสในการรับชมคลิปนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยหากคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ก็ไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มกันในตอนที่รูเดียสขอออกไปข้างนอก นอกจากจะแซวเล่นกับเปาโล เรื่องการทำตัวให้เหมาะสมกับการเป็นผู้สืบทอดตระกูล หรือที่เปาโลบอกว่าให้พาแฟนกลับมาด้วย เปาโลยังได้เล่าเรื่องราวของเขาในตอนที่เขายังเด็กอยู่ด้วยครับ ซึ่งตอนนั้นอายุของเปาโลก็พอๆกับรูเดียส เปาโลเล่าว่า เมื่อก่อนนั้นเขาก็เป็นเด็กนิสัยไม่ดี วีรกรรมในสมัยนั้นก็เช่นว่าเขาไล่ตะเวนไปเปิดกระโปรงเด็กผู้หญิงไปทั่วเลยครับ ทีนี้นะครับทำไมรูเดียสถึงเริ่มอยากออกมาข้างนอก แน่นอนว่าส่วนหนึ่งคือล็อกซี่ได้มอบความกล้าให้กับเขา แต่เป้าหมายหลักจริงๆแล้ว คือการจดจำภูมิประเทศ เพราะเขาคิดว่าหากตนจดจำสถานที่ต่างๆได้ แม้ว่าจะถูกตะเพิดไล่ออกจากบ้านกระทันหัน เขาก็ยังไม่หลงทาง และในขณะเดียวกันก็จะได้ตรวจสอบพืชในโลกนี้อีกด้วย และมันก็พอดีกับที่เขานั้นได้พจนานุกรมพืชมา เขาจะได้รู้ว่าพืชชนิดไหนกินได้ ชนิดไหนที่กินไม่ได้ หรือแม้แต่ชนิดไหนเอาไปทำยาได้ และชนิดไหนนั้นมีพิษครับ ซึ่งหากว่าเขาถูกไล่ออกจากบ้านจริงๆ เขาก็ยังไม่อดตายแล้วนะ เรียกได้ว่าความกลัวการออกมาข้างนอกถูกปลดล็อกไปแล้ว แต่ความกลัวจากการไล่ถูกออกจากบ้านก็ยังฝังใจเขาอยู่ไม่น้อยเลย ต่อมานะครับ ในฉากที่รูเดียสไปช่วยซิลฟี่ ในตอนที่เธอถูกรังแก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คล้ายๆกับในอนิเมะเลยครับ แต่จุดที่แตกต่างออกไปจากในนิยาย จะมีดังต่อไปนี้นะครับ จุดต่างที่หนึ่ง ซิลฟี่จะกอดตะกร้าเอาไว้แน่น และเด็กๆที่รุมรังแก ก็พยายามปาหินให้โดน โดยพวกเขาคิดว่ามันเป็นเกม ถ้าปาโดนหัวซิลฟี่จะคิดสิบแต้ม แต่หากปาโดนตะกร้าก็มีบวกแต้มเพิ่ม ซิลฟี่นั้นทำได้เพียงกอดตะกร้าและงอตัวบังเอาไว้เท่านั้น เพราะในตะกร้าคือข้าวกล่องที่เธอจะเอาไปส่งให้คุณพ่อของเธอ จุดต่างที่สอง พ่อของซิลฟี่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเอลฟ์แต่แม่ของซิลฟี่แม้จะเป็นเผ่ามนุษย์แต่ก็ยังมีเชื้อสายของมนุษย์สัตว์ปะปนอยู่ด้วย ทำให้จริงๆซิลฟี่คือลูกครึ่งเอลฟ์และลูกเสี้ยวของมนุษย์สัตว์นะครับ จุดต่างที่สาม แม้ลูเดียสจะเข้าไปช่วยซิลฟี่แต่เขาก็ไม่ได้ใจกล้าขนาดนั้น ตอนที่เด็กๆที่รังแกซิลฟี่ตอบโต้เขากลับมาโดยการโยนหินมานั้นแม้ลูเดียสจะหลบได้เพราะฝึกวิชากับเปาโล แต่เขาก็มีอาการขาสั่นอยู่เรื่อยไปครับ จุดต่างที่สี่ ลูเดียสโจมตีพวกเด็กที่รังแกซิลฟี่ เขาใช้เวทสร้างก้อนดินและขว้างใส่เด็กพวกนั้นครับ แต่ในอนิเมะนั้นลูเดียสใช้เวทน้ำสร้าง water ball ไปโจมตี ตรงนี้ส่วนตัวนั้นผมคิดว่าเพื่อการที่จะลดภาพความรุนแรงลงแหละครับ ทีนี้มาว่ากันต่อสำหรับการเล่นบวกการสอนเวทมนต์ระหว่างลูเดียสและซิลฟีเอต ก่อนอื่นต้องบอกว่าเริ่มแรกนั้น ลูเดียสก็สอนเวทมนต์ให้ซิลฟี่แบบที่คนทั่วไปใช้ คือมีคำไล่ครับ โดยการสอนแบบนี้กินระยะเวลาถึงหนึ่งปีเต็ม จนสุดท้ายซิลฟี่ถึงได้ขอให้ลูเดียสสอนวิธีไล่เวทแบบที่ไม่ต้องมีคำไล่ซึ่งตรงนี้ก็ต่างกันจากอนิเมะและนิยาย ที่ในอนิเมะนั้นหลังจากช่วยซิลฟี่เสร็จพวกเขาก็ไปเล่นกันที่ใต้ต้นไม้ แล้วลูเดียสก็สอนเวทแบบไร้ไล่เลย แถมในอนิเมะยังมีการลบ time skip หนึ่งปีระหว่างนี้ไปอีกด้วย สำหรับการตักเตือนลูเดียสของเปาโลแน่นอนว่ามันทำให้เขานึกถึงตัวเองสมัยก่อน ตอนที่เปาโลยังเด็กก็เคยเกิดเรื่องราวแบบนี้หลายครั้ง พ่อของเปาโลเองเอาแต่ตำหนิโดยที่ไม่ยอมรับฟังอะไรเลย และมันทำให้เขานั้นถูกไล่ออกจากบ้าน และเปาโลก็หนีออกจากบ้านจริงๆหลังจากเปาโลออกจากบ้านได้ไม่นาน พ่อของเปาโลก็ล้มป่วยและจากไปในที่สุด ซึ่งจากข่าวที่เขาได้รับมา คือพ่อของเขาเสียใจ ที่ทะเลาะกับเขาในวันนั้น จนกระทั่งวาระสุดท้ายของคนเป็นพ่อเอง และเมื่อเปาโลได้รับรู้ก็ทำให้เขารู้สึกเสียใจในภายหลังแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เมื่อเปาโลเป็นพ่อคนแล้วแล้วเกิดเหตุทะเลาะกับลูกชาย เขาเกือบที่จะพลั้งปากไล่ลูเดียสออกจากบ้าน ซึ่งดีที่มันไม่เกิดขึ้น เพราะเขามานั่งนึกย้อนเห็นภาพตัวเองในอดีต หากลูเดียสหนีออกจากบ้านจริงๆเขาคงเสียใจมากเป็นแน่แท้ เพราะอุตส่าห์สัญญากับตัวเองเอาไว้แล้ว ว่าตัวเองจะไม่เอานิสัยของพ่อมาใช้กับคนเป็นลูกครับ และนี่คือเนื้อหาในคลิปนี้นะครับของเนื้อหาส่วนเสริมและข้อมูลเพิ่มเติม ที่มีอยู่ในนิยายนะครับแต่ในอนิเมะไม่มีของเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นที่หนึ่ง อี พี ที่สามกันนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเราและติดตามซีรีส์แบบนี้อยู่อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้กับผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ